สวัสดีครับ Livenplay Channel นะครับ อยู่ในช่วงชวนเล่นเกมมือถือนะครับ เย้ วันนี้นะครับ ผมจะมากึ่งกึ่ง preview แล้วก็รีวิว เกมหนึ่งเกมที่บอกเลยว่าเป็นฮอตฮิตเกมในตอนนี้เลยนะครับ เป็นหนึ่งเกมที่ถือว่าประสบความสำเร็จในการเปิด ตั้งแต่วันแรกจนถึงนาทีนี้เนี่ยบอกเลยว่าคนเล่นเยอะมากนะครับ แล้วสตรีมเมอร์ หลายๆยูทูบเบอร์นะครับ ก็มาเล่นเกมนี้แล้วก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากด้วยระบบตัวเกม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มเล่นตั้งแต่วันแรกนะครับ ผมกำลังพาทุกคนไปสู่เกม Genshin Impact ครับผม Genshin Impact นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ บอกเลยว่าเป็นหนึ่งเกมตัวเต็งในปี 2020 แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอคอยอยู่นะครับ ด้วยแนวทางของตัวเกม ด้วยรูปแบบ ด้วยภาพ ด้วยอะไรหลายๆอย่างของเกมเนี่ยมันมีความแปลกใหม่ แล้วก็เป็นเกมแรกๆนะครับ ที่เป็นระบบแบบ cross platform cross device นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ไม่ค่อยมีเกมเป็นแบบนี้เท่าไหร่นะครับ เกมนี้มีทั้งลงใน PlayStation 4 ลงในคอมพิวเตอร์ ลงในมือถือ แล้วก็ device ต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับมีทั้งระบบภาษาไทยและก็ระบบภาษาอังกฤษนะครับ เกมนี้ความเจ๋งของมันหลักๆเลยคือเป็นเกม Open World แบบจริงจัง นะครับ คำว่า Open World คือคุณสามารถจะเดินเหิน บิน ไปเก็บปลาในตกปลานะครับ ปีนต้นไม้ ไปต่อสู้ไปเปิดแมป นะครับ หรือจะไปเดินชมวิวไปถ่ายรูปนะครับทำได้หมดเลยนะครับ หลายๆคนที่เห็นภาพเกมนี้แรกๆนะครับ ใครที่เคยเล่น Nintendo Switch นะครับ จะคิดถึงเกม Zelda มากๆ ก็อย่างที่บอกครับ มันเคยมีประเด็นดราม่าพอสมควรที่มีหลายๆคนไป mention ว่าเกมนี้ไปก๊อประบบของ Zelda Breath of Wind นะครับ บนเครื่อง Nintendo Switch มา ซึ่ง ก็ล่าสุดก็มี article ออกมาแล้วนะครับ ว่าทาง developer ของเกมเนี่ยเขาก็พูดชัดเจนว่ามันไม่ใช่การก๊อปเลยนะครับ ถ้าเกิดใครได้ลองเล่นเกมนี้จริงๆเนี่ย มันจะมีความต่างจาก Zelda พอสมควรนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าในอนาคตเกมนี้เนี่ยจะพัฒนาจนไม่มีความเหมือน Zelda เลย ซึ่งตรงเนี้ยก็อย่างที่บอกครับ
Sure, I'll play you another tune,
มันพูดไม่ได้ว่าเราจะไม่นึกถึง
but it'll cost you an apple.
ผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยแรกสุดที่เข้ามาเล่นเลยเนี่ยบอกตรงๆครับว่า รู้สึกถึง Zelda มากนะครับ <laughs> ด้วย ดีไซน์ด้วยระบบนะครับ และเกมนี้สนุกมากตรงที่ว่ามันมี quest มันมีการต่อสู้ มันมีบอส มันมีระบบ co-op นะครับ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันยังมีสิ่งที่เรียกว่าระบบธาตุ ซึ่งเป็นจุดเด่นของเกมมือถือในหลายๆเกมอยู่แล้วแหละ เรื่องระบบธาตุ มีระบบกาชา นะครับ มีระบบ puzzle มีระบบในการที่จะต้องแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถเปิดหีบเปิดนี้ได้ทำยังไงถึงจะสามารถ ปลดล็อกสิ่งนี้ได้ ในเกมเนี่ยจะมีลูกเล่นมากมาย ซึ่งถือว่าเกมนี้ทำได้ดีนะครับ หนึ่งในตัวอย่าง puzzle นะครับเนี่ยแรกๆก็ไม่รู้คืออะไร มาเปิดปั๊บ มันก็จะมีบอลลูนขึ้นนะครับ หลักๆก็คือเราต้องทำลายบอลลูนให้ครบทั้ง 3 ลูกนะครับนี่ เห็นไหมเกมมันจะมีอะไรแบบนี้อยู่เยอะมากๆนะครับ เราก็จะสามารถเล่น puzzle เคลียร์ด่านผ่าน monster นะครับ เพื่อให้เราได้ของได้หีบ หรือปลดล็อก จุด mark ต่างๆในเกมนะครับ เกมนี้เป็นเกม Open World ที่ค่อนข้างมี map ที่ใหญ่มาก และกินสเปคเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับ เล่นผ่านมือถือบางรุ่นบางเครื่องนะครับ อาจจะมีประเด็นนิดหน่อย หลายๆคนก็นิยมเล่นเกมนี้บนคอม แต่ จากทุกคนที่รู้นะครับว่าช่องผมเล่นผ่าน iPad เล่นผ่านมือถือเป็นหลักก็จะมีประเด็นเรื่อง lag บ้าง เครื่องร้อนบ้าง อันนี้ต้องยอมรับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยใช้ศักยภาพมือถือแล้วก็ device ค่อนข้างเยอะ นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นลื่นๆเลยเนี่ยในคอมน่าจะดีกว่า แล้วก็มีหลายๆคนพูดเหมือนกันว่าในคอมจะลื่นแล้วก็ control ตัวละครได้ง่ายกว่า แต่ผมเริ่มชินกับการเล่นบนiPad แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ สนุกมาก ผมเล่น ก็เล่นสลับกับ XO Zero อยู่นะครับ 2 เกมหลักๆที่ผมเล่นตอนนี้เลย แล้วบอกตรงว่าติดมากสำหรับ Genshin Impact นะครับทำไมเกมนี้ถึงมีความสนุกครับ อย่างแรกครับ คือเกมนี้มีตัวละครหลากหลายมาก ตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน ไม่ได้หมายความว่า 5 ดาวจะเก่งกว่า 4 ดาว 3 ดาว 2 ดาวนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเกมนี้มันมีระบบหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจมากนะครับ อย่างผมตอนนี้คือพูดตรงว่า เวลาผมเจอเกมที่ผมชอบมาก ๆ เนี่ย ผมก็จะมีการอุดหนุนเกมอยู่แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก คือเกมนี้ผมค่อนข้างดวงดีด้วยแหละ ผมพูดตรงๆนะ ผมเปิดประมาณ roll ที่ 3 เนี่ย ผมได้เวนตินะครับ เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเนี่ยได้ 2 ตัวในครั้งเดียวเนี่ย ไม่ได้อวดหรืออะไรนะ แต่แค่จะบอกว่ามันคือเราโชคดีกับเกมนี้ก็เลยยิ่งมีกำลังใจในการเล่นเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการที่ลงเขาเรียกว่าสนับสนุนเกมด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ช่วยให้เกมเขาไปต่อได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เหมือนเราซื้อแผ่นเกมคอนโซลอ่ะ ผมจะคิดแบบนี้นะครับ ก็คิดว่าซื้อแผ่นเกม PS4 แผ่นหนึ่งราคาเท่าไหร่ก็เติมให้เกมประมาณเท่านั้นอะไรเงี้ย ก็เป็นไอเดียที่ผมใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะเกมเนี้ย ระบบค่อนข้างดีภาพสวยมากนะครับ ใครชอบสไตล์แบบโมเอะโมเอะหน่อยเกมเนี้ยได้เลยนะครับ ตัวละครนะครับ มีระบบมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ stat พื้นฐาน ระบบ friendship นะครับ ความสนิทสนมเนี่ยคือเกิดขึ้นจากการใช้งาน มีระบบการอัพเลเวลนะครับ พอเลเวลตัน อัพต่อขึ้น 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว แล้วก็ 6 ดาวนะครับ การที่จะปลดเลเวลขึ้นไปได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า AR หรือ Adventure Rank ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากของเกมเกมนี้นะครับ เกมเกมนี้นอกเหนือจากนั้นจะมีระบบของอาวุธ อาวุธก็จะเป็นระบบที่เราสามารถจะมีอาวุธหลาย ๆ ขั้นทั้ง 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว 5 ดาวก็ต้องดีสุดอยู่แล้ว แต่ ability ของ 3 ดาวเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบ แต่ละอันให้ ระบบต่างกัน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ อาวุธแต่ละอันยังมี เขาเรียกว่า ability หลัก และก็ ability รองต่างกันนะครับ บางอาวุธ ability รองจะเพิ่ม attack บางอาวุธ ability รองจะเพิ่ม elemental skill หรือ elemental mastery อะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมไว้ นอกเหนือจากคลิปรีวิว preview แล้วเนี่ย จะทำคลิปในการสอนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันกับเกมนี้นะครับ พอเล่นบ่อยจริงๆ ระบบ Artifact คล้ายๆระบบ Rune นะครับ มีเซตของมัน เซต4เซต2นะครับ ใครเคยเล่น Summoner War มานะครับ มีความเหมือนค่อนข้างมาก แล้วก็ระบบเซตเหล่านี้นะครับ สามารถเข้ามาดูได้ มีการเพิ่มขึ้นของ stat นะครับ เมื่อคุณมีของเซตเดียวกันครบ 4 ชิ้น ใส่ได้ทั้งหมด 5 ชิ้นเลยนะครับ แล้วก็มี ability หลัก มี ability รอง ability รองเนี่ยก็จะเพิ่มทุกๆการตีบวกที่มันระบุไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจ Constellation คือการกินตัวซ้ำหรือ Limit Break นั่นแหละ ถ้าเกิดใช้คำไม่ถูก ก็จะยิ่งระดับตัวละครเราให้เก่งขึ้นไปอีก บอกเลยว่าใครได้ตัว 5 ดาวซ้ำๆมาเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆ ระบบ Talent นะครับ เป็นระบบ skill เสริมนะครับ เป็นระบบคล้ายๆ Passive นะครับ Passive Skill ที่เราจะสามารถมาอัพท่าต่างๆเนี่ยให้แรงยิ่งขึ้นให้ดียิ่งขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับก็สามารถอัพได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่ออัพพลังโจมตี skill ทั้ง skill หลัก skill รอง skill ulti หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีระบบในการอัพเหมือนกันนะครับ มีระบบโปรไฟล์เอาไว้ดูเรื่องราวของแต่ละคนนะครับ เราสามารถมาอ่านได้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกจากค่า Friendship Level นะครับ สามารถมาฟังเสียงได้ด้วย
No need for small talk.
นะ
I'll
นี่ก็เป็นลูกรักผมเลยนะครับดีลุกนะครับ เป็นตัวละครธาตุไฟที่ผมชอบมาก เป็นตัวละคร DPS ที่เล่นสนุกนะครับ ได้มาเหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญของเกมนี้นะครับ ในการความสนุกของมันอยู่ที่ว่า เราสามารถจะรับ quest ต่างๆได้นะครับ แต่จะไม่เหมือนหลาย ๆ เกมที่คุณเคยเล่นคือ quest ที่มันเป็น auto เดิน เกมนี้ไม่มีระบบ auto เดินนะครับ และเอ้ยอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกเลย เกมนี้มันไม่มี auto นะครับ มันเป็นเกมเล่นมือเหมือนคอนโซลเลย มันเป็นเกมที่เล่นด้วยมือล้วนๆเลยเข้ามาแล้วก็นั่งกดนั่งเล่นเต็มที่เลยนะครับ เพราะนั้นมันจะไม่ค่อยคล้ายคลึงกับเกมมือถือในปัจจุบันเท่าไหร่ ใครที่ไม่ชอบการเล่นเองซะมากเนี่ย มันก็จะไม่ค่อย work หรือจริงๆเกมเนี้ยเล่นในที่ทำงานไม่ได้เลยแหละเอาจริงๆ เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิใช้มือในการเล่นนะไม่เหมือนเกมอื่นๆที่เราอาจจะเปิด auto ไว้ไปทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยเกมนี้ไม่ได้นะครับเกมนี้มีระบบ quest นะครับ เราก็สามารถที่จะ รับ quest ต่างๆ ได้มี quest หลากหลายประเภทนะครับ เข้าไปทำกิจกรรม เข้าไปปลดล็อกสิ่งต่างๆ ได้ quest ก็จะให้รางวัลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น EXP นะครับเงิน หรือไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรในการอัปเกรดตัวละคร อัปเกรดอาวุธนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบ quest นะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เกมเกมนี้ยังมีระบบปาร์ตี้ครับ ระบบปาร์ตี้ที่เราสามารถจะเซตทีมที่หลากหลายได้ว่าเราจะเล่นกี่แบบนะครับ แต่ละทีมก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันนะครับ ซึ่งเราสามารถจะเลือกตัวละครลงแต่ละทีมได้ทั้งหมด 4 ตัวเลยนะครับ อย่างผมก็ใช้ทีมนี้เป็นทีมหลัก เป็นทีมตัวละครเรียงตามความสูงนะครับ <laughs> ก็เป็นทีมที่ผมใช้ประจำ และก็จะมีเรื่องของระบบ Elemental Resonance ด้วย ยิ่งคุณใส่ธาตุอะไรเข้าไปเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะให้ Passive Team ที่ต่างกันด้วยนะครับ เกมนี้มีระบบธาตุทั้งหมด 7 ธาตุนะครับ ไฟ ลม สายฟ้า นะครับ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุน้ำ ธาตุดินอะไรประมาณนี้นะครับ มีหลักๆก็จะมี 4 องค์ประกอบนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ เราจะสามารถประดิษฐ์การทำ combo ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือระบบปาร์ตี้ก่อนนะ คุณสามารถที่จะแก้ชื่อปาร์ตี้ได้นะครับ ว่าแต่ละปาร์ตี้จะเป็นชื่ออะไรผมใช้ปาร์ตี้ นี้นะครับ
Out over a meadow, cider in hand.
ต่อไปนะครับยังมีระบบอื่นๆอีก เกมนี้นะครับก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไป แม้จะเป็น Open World นะครับ แต่ก็ทำระบบ Warp เอาไว้เพื่อให้เราร่นระยะเวลาในการเดินไปรับ quest หรืออะไรต่างๆเนี่ย ไม่ว่าคุณอยากจะไปไหนเนี่ยคุณสามารถจะ teleport ไปได้ มันก็จะร่นเวลาในการใช้ ไม่ใช่ว่าคุณต้องเดินอย่างเดียวนะ มันจะไม่เหมือนแบบเกมแบบ World of Warcraft สมัยนู้นที่แบบโอ้โหกว่าจะไปทีนึงนี่คือแบบหนักๆเลย แต่เกมเนี้ยมีระบบ warp มาช่วยร่นเวลาในการเล่น คุณสามารถจะ warp เข้าเมืองได้ตลอดเวลา warp ไปจุดต่างๆ เพื่อทำภารกิจได้นะครับ เกมเกมนี้นอกเหนือจากนี้นะครับก็มีระบบอื่นๆด้วยนะ นี่ครับมีระบบ Battle Pass ด้วยนะครับ Battle Pass ก็คล้ายๆเกมทั่วไปเลย ก็คือมีระบบแจกของอื่นๆนะครับ ก็ทำเลเวลให้ถึงก็จะได้ของทรัพยากรต่างๆ มากมายนะครับ มีอาวุธเท่ๆให้เลือกด้วยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีระบบสิ่งที่เรียกว่ากาชาครับ เกมนี้ต้องมีแน่นอนไปแล้วมันเป็นเกมมือถือนะ ระบบกาชาเกมนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ของมันอยู่นะ โดยเฉลี่ยเกมนี้ก็ค่อนข้าง rate ค่อนข้าง จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เกลือไหมก็เกลืออยู่ แต่ถามว่าเกลือมากไหมก็แล้วแต่คนนะครับ ก็จะมีอัตราการ drop นะครับ ที่อยู่ที่นะครับประมาณ 0.6% นะครับ ก็อันนี้คือ proportion ปกตินะครับ จริงๆมันประมาณเกือบ 2%แหละนะครับ แล้วเขาก็จะให้ฟรีเมื่อคุณ roll ไปทั้งหมด 9 ครั้ง มันมีการันตีมันอยู่ว่าครั้งพอครบ 9 ครั้งเนี่ยมันจะเป็นรอบที่คุณจะได้ 5 star แน่นอน และเห็นบอกว่า patch หน้าเนี่ยจะเหลือแค่ 5 ครั้งด้วย ถ้าจริงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเกมที่ไม่ได้ ผมใช้คำว่าไม่ได้เกลือขนาดนั้น อันนี้พูดตรงๆ เพราะว่ามัน 5 รอบการันตีอ่ะมัน ต่างกับหลาย ๆ เกมที่ <laughs> ถูกไหมครับ คุณเล่นบางเกม 30 รอบการันตี 100 รอบการันตีอะไรเงี้ย เกมนี้มันแค่ 9 รอบการันตีเองนะครับ เพราะนั้นใครที่เล่นเกมอื่นมาเจอเกมนี้เนี่ยผมว่าส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างจะไม่เกลือมาก เพราะอีกเรื่องหนึ่งด้วยคือเกมนี้ต่อให้คุณเป็นสายเติมก็ มันอาจจะเก่งกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้ตัวละคร 4 ดาวเล่นได้เลย เกมนี้มีตัวละครหลากหลาย แล้วแต่ละตัวก็เก่งไม่แพ้กันเลยเนี่ย
Come on, traveler.
คุณสามารถมีตัวละครหลาย ๆ แบบได้นะครับ มีหลาย ๆ ธาตุได้นะ แต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติธาตุที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ดีไซน์มาเพื่อตัวตัวนั้นเลย แล้วมีมุมมองการเล่นที่สนุก บางคนเนี่ยแม้ได้ 5 ดาวมาก็จริง แต่ก็ไม่ได้เล่น เพราะว่ามันไม่สนุกไม่ถูกมือ อย่าลืมว่าเกมนี้เป็นเกมเล่นมือ เพราะนั้นตัวละครสำคัญนะครับ เราต้องเล่นให้ถูกใจเราด้วย อีกอย่างหนึ่งคือการผสมธาตุครับ เกมนี้จะมีการ ผสมธาตุด้วย
The world is full of lost ballads just waiting to be rediscovered.
นะครับ เกมนี้มี ระบบ co-op นะครับ แต่คุณจะไม่เจอคนอื่นเลยถ้าไม่เข้าระบบ co-op นะครับ เพราะฉะนั้นปกติเวลาคุณเล่นเนี่ยมันเหมือนเกมเล่นคนเดียวทุกอย่าง เดินเข้าไปในเมืองก็จะไม่มีคนไม่มีผู้เล่นคนอื่นอยู่ ซึ่งมันถามว่ามีข้อดีข้อเสียไหมมันข้อดีก็คือ ผมว่ามันก็ป้องกันปัญหาเรื่องของสเปคเรื่องอะไรด้วยแล้วก็เป็นแนวเกมแบบหนึ่งด้วยนะครับ ก็ไม่ได้แย่ไปไม่ได้ดีไปนะครับเรามาดูระบบต่อสู้เกมนี้นะครับ ว่าประมาณไหนผมอาจจะเอาตัวนี้มาก่อนนะครับนี่ตัวนี้มาก่อน
Faster?
น้องอาราเล่นะครับ
Okay, faster.
ชีชี่นะครับ ไม่รู้ผมเรียกถูกนะชีชี่หรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็เป็นเกมสมมติเจอศัตรูนะครับ เกมนี้ก็จะมีอาวุธหลากหลาย มีธนูมีอะไรอย่างเงี้ยมีตัวละครระยะใกล้ระยะไกลนะครับ เราสามารถใช้ระยะไกลก็ได้ ใช้ระยะใกล้ก็ได้นะครับ จุดเด่นของเกมนี้คือระบบ combo ครับ เกมนี้มันเล่นตัวเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องเล่นหลาย ๆ ตัวสมมติอย่างนี้นะครับปุ๊บผมก็สามารถที่จะเอาอีกตัวหนึ่งมาเพื่อทำ combo ธาตุได้ มันตายแล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะมีค่า เมื่อกี้ overload ขึ้นมานะครับ พวกนี้เป็นระบบธาตุธาตุแต่ละธาตุพอมันมาเจอกันแล้วเนี่ย มันจะให้เอฟเฟกที่ต่างกัน นะครับ นี่คือจุดเด่นของเกมนี้เลย เพราะฉะนั้นคุณต้องดีไซน์ทีมดีๆ ออกแบบทีมดีๆ ว่าคุณจะ combo ยังไง คุณจะเล่นแบบไหน คุณชอบอะไรยังไงเนี่ย อย่างไงเนี่ยผมก็จะชอบแบบ เปิดน้ำแข็งก่อนปั๊บ เปิดสายฟ้าต่อ เกิด superconduct นะครับ เปิดไฟต่อนะครับ เกิดเป็น overload อะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ superconduct อยู่ ไปนะครับ เกมนี้สมจริงมาก ขนาดตัวเราไปยืนบนไฟนะครับ เลือดยังลดเลยเห็นไหมเพราะเราติดสถานะไหม้ เห็นไหมเกมมันจะมีสถานะเปียกสถานะไหม้ขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นเกมเนี้ยค่อนข้างสมจริงมากนะ สนุกมากนะครับ แล้วก็มีระบบ การปีนป่ายเนี่ยเป็นการออกไปผจญภัยหาทรัพยากรเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลย คุณสามารถจะกระโดด ปีนป่ายได้ ซึ่งเกมนี้จะมีระบบที่เรียกว่า stamina stamina คือขีดเหลืองๆที่ขึ้นบริเวณหัวผมเห็นไหมครับ ข้างๆตัวอย่างเงี้ย ข้างขวานะครับ มันจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อลดลงปั๊บ คุณก็จะหมดแรง ถ้าคุณว่ายน้ำอยู่ คุณก็จะจมน้ำ ถ้าคุณเดินอยู่ก็จะกลายเป็นเดินแกก็จะวิ่งไม่ไหวแล้วก็จะเดิน ถ้าคุณปีนอยู่ก็จะตกลงมา ซึ่งพวกเนี้ยมันทำให้เกมเนี้ยดูมีความสมจริงมากขึ้น แล้วก็สนุกมากขึ้นด้วยนะครับ ไม่เพียงเท่านั้น ระบบการหาทรัพยากรก็มีหลากหลายวิธี เช่นการฟันหินเพื่อหาของการฟันกล่องเพื่อทำนู่นทำนี่ การกดเข้าไปดูเพื่อ investigate หาของในที่ต่างๆได้นะครับ หรือการตกปลาการอะไรครับ ก็สามารถที่จะลงไปเก็บปลาในน้ำได้นะครับ หรือจะใช้ท่าสายฟ้ายิงลงไปในน้ำให้มันช็อตปลาให้ตายแล้วก็เก็บได้ พวกเนี้ยล้วนเป็นเสน่ห์ของเกมนี้ทั้งสิ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้นะครับ มีระบบบอสด้วยนะครับ ระบบบอสเกมนี้มีบอสหลายตัวมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีบอสใหญ่ด้วยอย่างตัวเนี้ยนะครับ ตัวหมาป่าเนี่ยน่าจะได้สัปดาห์ละครั้ง drop ของดีมากนะครับ ใครที่มาเล่นเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเกมนี้มีเสน่ห์ในการไปลงบอสด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปลงบอสให้ดูสักตัวแล้วกันนี่ นะครับ ผมจะลองไปดูบอสน้ำแข็งนะครับ จะไปเล่นให้ดูว่าเวลาต่อสู้บอสมันก็จะสนุกไปอีกแบบนะเกมเนี้ยนะครับ แล้วก็เป็นเสน่ห์ของเกมนี้ไม่แพ้กันเลยนะครับ อุ๊ย ตกลงมาเห็นไหมครับ เลือดลดด้วยเนี่ย คุณก็สามารถจะ กินอาหารได้เกมนี้คือเวลาผมเล่นเกมเนี้ย ผมรู้สึกเหมือนผมเล่นเกมคอนโซลอยู่เลยอันนี้ผมพูดตรงๆนะ มันให้บรรยากาศของการเล่นเกม PlayStation มากเลย แต่ผมเล่นอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรเล่นอยู่บนมือถือเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นเกมมือถือแล้วไม่มีเวลาไปเล่นเกมคอนโซลเนี่ย เกมนี้มันให้บรรยากาศมากเลย แล้วมันจะเล่นคนเดียวก็ได้ จะเล่นกับเพื่อนก็ได้ มันไม่ได้แบบบังคับคุณขนาดนั้นนะครับ นี่แล้วด้วยภาพที่สวยมากนะ เห็นป่ะ บรรยากาศของเมืองมันแบบ มันทำให้เกมนี้ได้รับความนิยมสูงมากนี่ เห็นบอสไหมครับ บอสตัวใหญ่มาก เราสามารถถ่ายรูปบอสได้ด้วยนะครับ เราจะถ่ายรูปบอสแล้วก็เข้าโหมดถ่ายรูป นี่นะครับ นี่แล้วเราก็ถ่ายรูปได้เห็นไหมครับ โอเค เรามาลองสู้ดูนะครับ บอสเห็นผมนะครับ เราต้อง combo ธาตุนะ เห็นไหมบอสก็ค่อนข้างโหดอยู่นะ เรียกนกครับ โอ้ยแรงอยู่นะครับ ไปครับ ตัว damage ของผมนะครับ เน้นการทำ damage ธาตุไฟนะครับ ตัวผม แล้วก็เน้นสถานะ overload นะครับ ธาตุลมมาแล้วครับ ลม เข้ามาเสริมนะครับ เติมเข้าไป ฟัน ฟัน superconduct นะครับ combo น้ำแข็ง คราวนี้แล้วผมยิงท่าไม้ตาย skill ลมเข้าไปนะครับ แล้วก็ยัดไฟเข้าไป รวมธาตุเข้าไปครับ เสริมความแรง ล้มแล้วครับ ตอนล้มต้องรีบนะครับ ใช้ท่าโจมตีเข้าไป กดค้างครับ เพื่อทำ combo รัว แรงมาก ไป นะครับ อย่าไปกลัวครับ heal หน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวละครกึ่ง support นะครับ ซึ่งสามารถจะ heal เพื่อนได้ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับ น่ารักด้วย โอเค ทำ สถานะ melt นะครับ โอ้ยแรงนะครับ แรงแรงแรง โอ้โห แรงมากครับ แรงอยู่นะ ตีไปตีไปครับต้องคอยหลบจริงๆต้องคอยหลบด้วยนะ แต่ผมอาจจะเล่นยากนิดนึงนะ
Orders received.
ได้ฮิวนะครับ โจมตี ลุมไปลุมไป ลุมไป ยังไม่ตายนะเฮ้ยเฮ้ย ฟาดไป ฟาดไปฟาดไปตายแล้วครับนี่ครับคือ เล่นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆบอสในเกมนี้นะครับ นี่ได้ของเต็มเลย ได้วัตถุดิบไว้อัพตัวละครด้วยนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยก็เป็นตัวอย่างในการเล่นเกมนี้นะครับเอาไว้ใช้ในการ อัปเกรดตัวละครได้นะของที่เราได้มานะครับเนี่ยก็คุณก็ต้องมาปีนมาวิ่งนะครับพอคุณเล่นเสร็จแล้วคุณก็ต้องคุณจะไปที่อื่นคุณก็สามารถจะดูได้ว่าคุณจะไปที่ไหนจะไปหาของ จะไปเปิดหาบอสจะไปเล่น dungeon ต่างๆก็ได้นะครับมีระบบ dungeon ด้วยแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเนี่ยเราสามารถ teleport ไปได้นะผมยกตัวอย่างนะผมจะ teleport เข้าไปในเมืองนะครับ เข้ามาในเมืองนะครับนี่เป็นตัวอย่างในเมืองเราก็สามารถจะพูดคุย กับคนต่างๆได้นะครับบางคนก็จะให้ของเราด้วยนะเราก็สามารถจะคุยมีร้านค้ามีร้าน craft ต่างๆนะครับที่เราสามารถจะ เข้าไปซื้อได้หรืออะไรได้นะครับอย่างเงี้ยผมก็สามารถจะมาดูว่า ผม level up เมื่อกี้ได้ Adventure อะไรเนี่ยเห็นปะ
Ad astra.
เนี่ยก็ เราสามารถมารับของนะครับในการขึ้น ของตัวละครเราได้ level up ก็มารับของได้ด้วยนะครับ
Ad ast.
สามารถจะ dispatch ได้นะคล้ายๆเกมออนไลน์เนี่ยคุณก็ได้รับของนะครับผมก็ปล่อยหาเงินอย่างเดียวนะตอนช่วงนี้เงินหายากนะครับ นี่นะครับ นี่คุณก็ปล่อยไปนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คราวนี้ในเมืองก็สามารถจะเดินพูดคุยทำ quest นะครับมี quest หลัก quest รองด้วยอย่างเงี้ย quest หลักก็จะเป็นสีส้มนะครับ quest รองก็จะเป็นสีม่วงเป็น commission quest รายวันนะครับแล้วก็จะมี quest สีฟ้าที่เป็น world quest อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทรัพยากรนะครับมีหลายรูปแบบเลยมีพวกอาวุธใช้อัพต่างๆนะครับมี artifact เหมือน rune นะครับมีพวกคัมภีร์อัพของนะครับวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครนะครับมีอาหารที่เราสามารถจะปรุงได้หาวัตถุดิบได้จากระหว่างทางในการเก็บต่างๆแล้วก็เอามาทำนะครับเป็นอาหารที่เพิ่มพลังโจมตีอาหารที่เพิ่มพลังป้องกันนะครับแล้วก็อาหารที่เพิ่มเลือดอะไรแบบนี้เป็นต้นได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เราไปเจอมาตามด่านต่างๆที่ต้องทยอยเก็บเอาไว้เรื่อยๆนะครับ มีระบบตัวหนังสือด้วยนะ เอาไว้อ่านข้อมูลต่างๆนะครับเนี่ยเราสามารถจะเปิดเพื่ออ่านประวัติศาสตร์ต่างๆ แล้วก็เก็บตามพื้นที่ต่างๆได้นะครับ แล้วก็มีวัตถุดิบพิเศษที่เอาไว้ใช้ในการเพิ่มปริมาณพลังงานได้ด้วย เกมนี้มันจะมีระบบที่เรียกว่าพลังงานอยู่นะ แต่เกมนี้ระบบพลังงานมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเรซินนะครับ พวกนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเกมนี้คล้ายกับเกมมือถืออยู่ ไม่ใช่ว่าเล่นคนเดียวแล้วไม่มี ระบบพลังงานก็จะดูประหลาดๆนิดนึงนะครับ ระบบพลังงานก็จะถูกเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเต็ม 120 เมื่อไหร่ก็จะไม่เพิ่มแล้วเหมือนเกมออนไลน์ทั่วไปเลย เราควรจะใช้ไอตัวเรซินเนี่ยให้เยอะที่สุด เรซินจะใช้เพื่ออะไรได้บ้าง ใช้เพื่อเวลาเปิดหีบจากบอสนะครับ ใช้เพื่อเวลาเข้า สุสานต่างๆ เข้าวิหารต่างๆ ได้ในเกมนะครับ สมมุติอย่างเงี้ยอย่างพวกวิหารต่างๆเนี่ยครับเขาก็จะมีของให้นะครับเขาเรียกว่าโดเมน แต่ละโดเมนเราสามารถจะเข้าไปโดยใช้ไอ้คริสตัลเรซินเนี่ยแหละเข้าไปนะครับ ระบบเติมเงินเกมนี้ก็ราคา
I still have a lot to do in the
rate ไม่ได้แพงมากนะ ครับก็
How about you take a rest while I go back?
พอรับไหวเลย นะครับ ผมชอบเกมนี้ตรงภาพแหละภาพค่อนข้างสวยนะ สวยมากๆเลยนะ บางที่สวยมากเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูสักที่แล้วกันสวยๆ เดี๋ยวลองดูว่าจะมีไหมนะ อย่างถ้าบนยอดนี้น่าจะสวยอยู่นะครับ เกมนี้ภาพเป็นเรื่องอันดับหนึ่งเลย แล้วก็ระบบเกมนะครับ ระบบ combo ธาตุระบบการจัดปาร์ตี้ตัวละครหลากหลายนะครับทำให้เราเล่นสนุกนะครับ นี่ดูบรรยากาศซะก่อนนี่ นะครับ เราสามารถจะเล่นได้อย่างอิสระนะครับ สามารถที่จะบิน ไปในจุดที่เราต้องการจะไปได้ มันเป็นจุดเด่นของเกมแบบ Open World ทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมก็จะทำ เพิ่มเติมของช่องเราเป็น คลิปเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับ ก็อยากจะตั้งใจทำแล้ว เพราะว่าเกมไหนที่เล่นบ่อยๆนะครับ ก็มักจะชอบทำคลิปในการอธิบายต่างๆ มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้คุณผู้ฟังทำดู อยากรู้ว่าคนอื่นที่ติดตามช่องผมอยู่แล้วหรืออะไรแบบนี้ปกติเล่นเกมนี้กันอยู่ไหมครับ ถ้าเล่นก็ลองมาเล่าให้ฟังได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยผมเจอ puzzle แล้ว ทำให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะผมกลัวตกนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยพอเราเข้าใจระบบ puzzle แล้วเนี่ย เราก็อุ๊ยไม่โดนอุ๊ยเดี๋ยวนะใช้ตัวนี้ดีกว่า ใช้
I'm fine.
ตัวอื่นมันฟันช้านะครับ โอเค คุณก็จะได้มาเป็นเนี่ยของแล้วก็เอาไปใส่เห็นไหมมันจะมีความแบบ puzzle นิดนึงอ่ะที่แบบมันสนุกดีนะครับ มันทำให้เกมมันมีความแปลกใหม่ว่ามีของอยู่บนอากาศด้วยเห็นไหมเราก็สามารถไปเก็บได้อุ้ยเกือบตกนะครับแล้วก็มาใส่อย่างนี้ อีกอันนึงอยู่ไหน เดี๋ยวตกนะครับ ต้องระวังนิดนึงโอเค อะไรประมาณนี้ พอใส่ครบนะครับ เราก็สามารถเปิดหีบเพื่อเก็บของได้อย่างเงี้ยครับ เนี่ยหรือเราสามารถที่จะ บินไปนะครับ แล้วก็เอาของได้นี่อย่างนี้นะครับบินมาเอาของนี้ได้ เกมมันค่อนข้างสนุกแล้วก็มีความหลากหลายนะครับ โอเค หรือจะทำแบบ quest คือเกมนี้เดินไปเรื่อยๆคุณจะมีอะไรให้ทำตลอดทางตลอดเวลาเนี่ยมาเก็บของหรืออะไรแบบนี้เก็บผีเสื้อเก็บอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ามาเล่น challenge แบบนี้ก็ได้ไม่รู้ว่า challenge อันนี้จะยากหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวนี้นิดนึง ไหนลองดูก่อน เอ๊ะทำไมไม่ขึ้น โอเค challenge คือให้บินไปตามทางครับโอ้โห เร็วจัดครับ ไป โอ้ อ้าว อย่างนี้ก็ challenge fail นะครับ เลยไปไหนไม่รู้นะครับ <laughs> ก็เมื่อกี้ก็จะมีแบบมาล่อนนู่นล่อนนี่นะครับแล้วก็ได้ของนู่นของนี่นะครับหรือคุณจะมาเดินเก็บของสำรวจไปเดินถ่ายรูปก็ได้จริงๆผมก็แอบอยากให้เกมนี้มีเพื่อนๆมาเล่นมานั่งด้วยกันได้เหมือนกันนะแต่มันก็ชวนเข้ามาได้มากสุดประมาณ4คนนะครับ เนี่ยบนแมปก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆในการบอกเราว่า รอบๆพื้นที่เรามีอะไรบ้างนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับโอเคว่าน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปไว้ผมทำคลิปแยกให้ว่าตัวละครไหนดีตัวละครไหนไม่ดีระบบในการจัดทีมเป็นอย่างไรระบบในการจัดตัวละครแต่ละตัวละครเป็นแบบไหนรีวิวตัวละครอะไรแบบนี้ไว้จะพยายามทำมาเติมเรื่อยๆนะครับใครที่เล่น เกมนี้แล้ว
Sure, I'll play you another tune,
ก็มาแนะนำ
but it'll cost you an apple.
กันมาแชร์กันนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบรีวิวเกมนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเล่นค่อนข้างจริงจังเลยสนุกมากๆนะครับก็พบกันใหม่กับเรื่องเพย์ในการชวนเล่นเกมมือถือเกมหน้านะครับแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Genshin Impact ที่กำลังจะมาในอนาคตด้วยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ
I start to see. Honey, I'm a perfect 10.